สวัสดีสวีดักนะคะ วันนี้เด็กพาทำจะพาทุกคนไปจับปลาโดยการทอดแห มาดูกันได้เลยนะคะ บ่อน้ำที่เห็นนี้ก็จะเป็นบ่อที่เอาไว้เลี้ยงปลานั่นเอง ตอนนี้ก็เลี้ยงได้ประมาณ หนึ่งปี ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เด็กก็กำลังเรียนทอดแห ทอดยังไงให้หอมกรอบอร่อย น่ารับประทาน เอ้ย ไม่ใช่ เรียนครั้งแรกเนี่ยก็ ค่อนข้างยากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่า ด้วยตัวแล้วก็น้ำหนักของแหเนี่ยค่อนข้างจะหนักมากๆ ต้องใช้พละกำลังเป็นอย่างมากเลยครับ ทอดครั้งแรกเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ ได้อยู่ โพท่าสวยๆไปทีนึง ว้าว อันนี้วงสวยมากเลยครับ อันนี้ปลาตะเล็กตะน้อย ต้องฝึกหลายๆรอบเลยครับ นี่ดูตัวอย่างครับ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ปลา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  ต้องช่วยกันแกะนะ ปลาเล็กปลาน้อยเยอะมาก ปลาอะไรบ้าง ดูกันเองนะครับ บอกเลยเย็นนี้ อิ่มอิ่ม อุ้ยมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว อุ๊ย อะไรขาวๆ ได้อะไรอ่ะ ดู
ฮะได้ล่ะ
อุ๊ย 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 อะไรอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย ของอร่อย น้องจุ้ง จุ้งสดๆจากบ่อเลยครับ
บ้านจอยบ้าน ไม่ค่ะที่นี่ไม่ได้หันมันเออลูกป่อลูกแม่
ป่าอนุบาลนะครับ
ตัวแล้วนะ
ทีนี้เราจะทำการ เดินรอบบ่อ แล้วก็ทอดแหไปเรื่อยๆนะครับ ดูสิ
ได้กิน กำเนี่ยเนาะต่อยเนาะ
ได้จุ้งอีกแล้วไอ้น้องจุ้ง
มีเวลาเดี๋ยวลงถุงลงน้าแล้ว เวลาละ
ลงน้ำ รอพี่เตยให้เข้าอย่างว่าหลับ มันนี่เออมันนี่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 มึงมันนี่กู
ตอนนั้นผมมาปล่อยตัวเอ้ย
เออ
ปล่อยกันนักอ่ะ
โอ้ได้ปลาเยอะแยะเลย แต่ว่าเป็นปลาอะไรบ้าง ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
เออใส่ชุดใหญ่มา
ลูกบอกลูกแม่
ก็หันกุ้งล่ะ
นี่ป่ะ จับป่ะ น้อง
สุดยอด ได้มาอีกแล้วครับ จุ้งสดๆจากบ่อ อันนี้เราต้อง ย้ายที่อนุบาลปลาไว้นะ เพราะว่าเราต้องการพื้นที่ในการทอดแหนั่นเอง อุ๊ย ดิ้น ดิ้น อันนี้คือที่แยกกุ้งไว้อยู่ในถังที่ถืออยู่ตอนนี้นะคะผม น่าจะได้ประมาณ หลายตัวครับ ปลาที่เราเก็บกันนี้ก็ อยู่ในบ่อที่เรา เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ
แล้วแล้วไอ้มีดเอามาต่อใดเหรอเอามากี่
นี่คือจุ้งที่เราเก็บได้วันนี้นะครับ เกือบหนึ่งกิโล ปลาที่เรา ทอดแหได้ก็ กินไม่ทันครับ เอาขายชั่งกิโลขายให้ ชาวบ้านแถวหมู่บ้านนั่นเอง ล้างขอล้างหน่อยทำความสะอาด ล้างน้องจุ้งด้วย ไม่กล้าจับตรงๆอ่ะกลัวกลัวมันกัดนะ ฮ่าฮ่าฮ่า และแล้วก็ได้เวลาอาหารมื้อค่ำของวันนี้แล้วครับ ตอนนี้เตาย่างพร้อมแล้วได้เวลา หอม
ไม่หมัดแกกิน
จุ้งสดมากๆเลยครับ ด้วยความที่มันสดเนี่ย จะบอกว่าเนื้อหวาน มากๆเลย กินกับซีฟู้ด ดื้อที่สุดเลยครับ อืม หนึ่งที โอ้ มันจุ้ง อื้อหือ มันเชี่ยมยอด และคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะอิ่มหนำสำราญไปกับการ ทอดแหของเด็กนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ด้วยนะคะ และตอนนี้ช่อง DEKDEK Channel สามารถกดซับได้แล้ว ซับแล้วจะได้รับยศหลังชื่อ ทุกการคอมเมนต์ในช่อง DEKDEK Channel ด้วยนะครับ